ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชุดที่ห้าและชุดสืบสวนนครบาลนำกำลังสืบสวนติดตามจับกุมตัวนางสาวชนันทิดาคำหวานหรือแพรวพราวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสองหมายจับหมายจับศาลแขวงขอนแก่นและหมายจับศาลพะเยาในข้อหาฉ้อโกงซึ่งจากการตรวจสอบพบประวัติการก่อเหตุฉ้อโกงและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์กว่า ห้า คดี สืบเนื่องจากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้าสู่ตลาดทุเรียนออนไลน์โดยจะเข้าไปอยู่ตามกลุ่มขายของขายอาหารทั้งทาง เฟซบุ๊ก และกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ จากนั้นก็จะมีการโพสต์ขายทุเรียนโดยอ้างว่าเป็นทุเรียนหมอนทองคุณภาพดีจากจังหวัดจันทบุรีขายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทและเมื่อเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินให้แต่ไม่มีการส่งทุเรียนให้แต่อย่างใด ซึ่งมิจฉาชีพรายนี้ก่อเหตุลักษณะดังกล่าวมาเป็นเวลาหลายปีโดยอาศัยที่ยอดความเสียหายไม่มากทำให้ผู้เสียหายหลายรายปล่อยผ่านหรือบางรายแจ้งความดำเนินคดีก็จะใช้เงินไปเคลียร์ ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบว่ามิจฉาชีพรายนี้ก็คือนางสาวชนันทิดาคำหวานหรือแพรวพราวและยังคงตระเวนก่อเหตุทำให้ประชาชนต่างได้รับความเดือดร้อนและหวาดระแวงที่จะต้องสั่งทุเรียนทางออนไลน์ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการนครบาล จึงได้ส่งนำกำลังชุด พี ซี ที ห้า และสืบนครบาลลงพื้นที่แกะรอยจนสามารถตามจับกลุ่มตัวได้ที่หน้าหอพักในตำบลบางด้วนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยนางสาวชนัญชิดาให้การรับสารภาพ เนื่องจากว่าตนเองเป็นคนที่ชอบกินทุเรียน เวลาไปเดินตลาดหาซื้อทุเรียน ก็ได้ถ่ายภาพเอาไว้จำนวนมาก และเมื่อนำทุเรียนมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล ก็พบว่ามีคนที่สนใจจำนวนมาก จึงเกิดไอเดียที่จะหลอกขายทุเรียน และเมื่อมีรายใดที่เข้าแจ้งความก็จะนำเงินไปเคลียร์กับผู้เสียหาย ซึ่งมีจำนวนน้อยที่จะแจ้งความ เพราะว่ายอดเงินไม่สูงมาก โดยภายหลังการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.เมืองขอนแก่นดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการนครบาล กล่าวว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นตัวการทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่มีการใช้บัญชีม้าใดๆ เพราะมั่นใจและเข้าใจว่าถ้าถูกแจ้งความ ก็แค่เอาเงินไปเคลียร์ ไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมาย แม้ว่าจำนวนเงินไม่มาก แต่จะเป็นการทำให้เหล่ามิจฉาชีพย่ามใจและก่อเหตุไปเรื่อยๆ ซึ่งจะมีการยกระดับทั้งการสืบสวนและการจับกุม เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้ผู้สูญหาย พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อยกระดับตำรวจไทยสู่สากล เพื่อตอบโจทย์ในโลกยุคใหม่ และแม้ไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์แต่หากเป็นความเดือดร้อนของประชาชนเราทำทันที ตามนโยบายของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี ได้พาตัวแทนผู้เสียหายคู่บ่าวสาวกว่า สองร้อย ราย เดินทางไปที่สน.สายไหม เพื่อติดตามคดีที่ผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ต่อมูลนิธิปวีณาเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา จากกรณีที่ร้านเวดดิ้งแห่งหนึ่งในซอยวัชรพล แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ไม่ยอมคืนเงินมัดจำ หลังจากที่ได้นำชุดแต่งงานไปคืนตามกำหนด โดยตัวแทนผู้เสียหายกล่าวว่าผู้เสียหายแต่ละรายต้องสูญเงินมัดจำรายละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งรวมมูลค่าความเสียหายแล้วกว่า สาม ล้านบาท และขณะนี้ได้เข้าแจ้งความที่สน.สายไหมกว่า ห้าสิบ ราย ที่ผ่านมาเจ้าของร้านมีการอ้างเหตุผลต่างๆ และผัดผ่อนคืนเงินมัดจำ กระทั่งล่าสุดไม่สามารถติดต่อเจ้าของร้านได้ จึงได้พากันเข้าร้องทุกข์ที่มูลนิธิปวีณาเพื่อขอความช่วยเหลือในการติดตามคดี หลังจากรับเรื่องนางปวีณาหงสกุล จึงได้ประสานไปยังพันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ ผู้กำกับการสน.สายไหม เพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหาย และได้พาตัวผู้เสียหายเข้าพบกับพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง เพื่อขอให้ช่วยติดตามคดี และล่าสุดตำรวจสน.สายไหมได้ออกหมายเรียกเจ้าของร้านชุดแต่งงานคนดังกล่าว และนัดหมายให้มาพบพนักงานสอบสวนในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แต่หากไม่มาพบตำรวจตามหมายเรียกก็จะมีการดำเนินการออกหมายจับต่อไป ด้านของนางปวีณาหงสกุล กล่าวว่าวันนี้ได้พาตัวแทนผู้เสียหาย เดินทางมาประชุมร่วมกับพันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ ผู้กำกับการสน.สายไหม เพื่อที่จะหาแนวทางช่วยเหลือผู้เสียหายโดยเร่งด่วน ทั้งนี้หากผู้เสียหายรายอื่นๆ ต้องการความช่วยเหลือ สามารถนำหลักฐานติดต่อมายังมูลนิธิปวีณา หรือเข้าแจ้งความที่สน.สายไหม โดยมูลนิธิปวีณาจะมีการติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดต่อไป
คือหาชุดแต่งงานสากลผู้หญิงนะคะ แล้วก็เพื่อนแนะนำว่าเอ่อร้านนี้ก็ดีเพราะว่าเขาเคยเช่าเมื่อกลางปีที่แล้ว แต่ว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องการคืนเงินหลังจากคืนชุดนะคะ
อืม อืม อืม
ก็โอเคแล้วพอดีก็ไปเช่าค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ทำการเอ่อเช่าชุดวันที่ สิบเก้า กุมภานะคะ แล้วก็ใช้งานวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก กุมภา
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ยี่สิบแปด ค่ะ เอาชุดไปคืน
อืม
แล้วก็ได้ตามในในในเงื่อนไขการเช่าชุดนะคะ จะคืนเงินมัดจำเอ่ออันนี้เป็นหัวข้อที่ สิบแปด ของทางร้านนะคะ จะคืนเงินมัดจำชุดเนี่ยหลังจากเอ่อ
อืม
ผู้เช่าเนี่ยคืนชุด สี่ สัปดาห์
อืม
ก็คืน ยี่สิบแปด กุมภาแล้วก็ confirm ว่าชุดไม่เสียหาย
อืม
ได้ได้เงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สี่ สี่ มีนานะคะ
อืม
สี่ สัปดาห์ก็จะประมาณสิ้นเดือนมีนาพอดี
อืม
ก็ได้ติดตามทวงถามค่ะ
อืม
ก็ทางร้านก็ส่งเอ่อไลน์มานะคะว่า
อืม
เอ่อทางร้านประสบปัญหาผู้บริหารเดิมบริหารงานผิดพลาด
อืม
เอ่อขอระยะเวลาเพื่อที่จะ หาเงินมาคืนเอ่อผู้เช่า
อืม
ซึ่ง ดิฉันไม่ใช่คนแรกที่ที่ไม่ได้เงิน
ค่ะ
ค่าเช่าชุดคืน
ค่ะ
ก่อนหน้าดิฉันมีเป็นร้อย ซึ่งเจ้าหน้าที่ร้านบอกแบบนี้ แล้วก็ดิฉันก็บอกว่าโอเค
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะให้โอกาสถึง สามสิบ เมษายนซึ่ง
ค่ะ
พอถึง สามสิบ เมษายนค่ะ ทางร้านก็ยังไม่คืน
อืม
ก็เลยก็เลยพิมพ์ไลน์บอกกับทางร้านนะคะว่า
อืม
ถ้าวันที่ สอง พฤษภาเวลา
ค่ะ
ห้าโมงเย็นคุณยังไม่โอน
ค่ะ
พี่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอท สั่งการให้เจ้าหน้าที่นำหมายค้นศาลจังหวัดนาทวี เข้าค้นที่ร้านข้าวสายมัดย้อมแฟชั่น บนถนนราชรักตำบลบ้านนา อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา และจับกุมตัวนายอิทธิมนต์ภูลเอียดเจ้าของร้าน พร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนยาวสองกระบอก ท่อลดเสียงปืนหนึ่งอัน อาวุธปืนพกสั้นดัดแปลงจากปืนแบล็กกันหนึ่งกระบอก อาวุธปืนพกสั้นหนึ่งกระบอก อาวุธปืนปากกาหนึ่งกระบอกและกระสุนปืน สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนจากสื่อออนไลน์ เฟซบุ๊ก พบหลักฐานว่านายอิทธิมนได้ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก อวตารของตัวเอง โพสต์ขายอาวุธปืนเถื่อนในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ซื้อขายปืนเถื่อน และนำอาวุธปืนดังกล่าวไปเก็บไว้ที่บ้านที่เกิดเหตุ จึงรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายค้น โดยจากการตรวจค้น พบของกลางเป็นอาวุธปืน กระสุนปืนทั้งหมดอยู่บริเวณห้องโถงชั้นล่าง ใต้โต๊ะทำงานและในห้องนอน โดยนายอิทธิมนมีพฤติกรรมจำหน่ายอาวุธปืนในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ซื้อขายปืนเถื่อนมานาน ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการติดตามสืบสวน จนรวบรวมพยานหลักฐานได้ครบ และเข้าจับกุมตัวได้พร้อมของกลาง ขณะที่เตรียมจะนำอาวุธปืนใส่แพ็คลงกล่องพัสดุ เพื่อนำไปส่งผู้ซื้อปลายทางที่ภาคเหนือ โดยนายอิทธิมนให้การยอมรับว่าของกลางทั้งหมดเป็นของตนเองจริง ซื้อมาจากผู้ค้าใน เฟซบุ๊ก กลุ่มซื้อขายปืนเถื่อน ก่อนจะนำมาโพสต์ขายในกลุ่ม เฟซบุ๊ก และมาโดนจับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนในครอบครองเพื่อจำหน่ายเพื่อการค้า โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน มีอาวุธปืนและกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน มียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.จะนะจังหวัดสงขลาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายความ ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ ได้เดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีหญิงปิยาพรแก้วมณีโปรด รองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการปราบปราม เพื่อให้ปากคำคดีที่สสเต้มงคลกิจ แจ้งความดำเนินคดีหมิ่นประมาทเมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายเดชากล่าวว่าวันนี้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามได้เรียกตนมาพบ ตามที่นายมงคลกิจได้มาแจ้งความไว้ หาว่าตนไปหมิ่นประมาทข่มขู่ในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีของแตงโม ซึ่งต่างฝ่ายแจ้งความคนละคดี และวันนี้มาพบพนักงานสอบสวนในคดี แต่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา ส่วนคดีที่ตนแจ้งความดำเนินคดีกับนายมงคลกิจ ทราบว่าขณะนี้ตำรวจได้สั่งฟ้อง คดีสำนวนไปถึงอัยการ และพนักงานอัยการแขวงพระนครเหนือ จะพาผู้ต้องหาไปส่งฟ้องศาลแขวงพระนครเหนือ
เรื่องที่มงคลกิจเขาไปแจ้งความไว้อ่ะ
อ๋อ
หาว่าไปหมิ่นประมาทข่มขู่ครับ
สสเต้ ครับ
ตั้งแต่ช่วงคดีแตงโมอ่ะ ประมาณเดือนมิถุนา
พฤษภาปีที่แล้วหกห้า
อ่าใช่ปีที่แล้ว
ครับ
เราก็แจ้งเขาคดีนึงเขาก็แจ้งเราคดีนึง
อืม
ครับ คนละคดี วันนี้ก็เลยมาพบพนักงานสอบสวนแต่เขายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา ดูว่ามีมูลหรือเปล่านะครับ
ครั้งนั้นอ่าสสเต้แจ้งว่าไงบ้าง
อ่า อ่าอ่าสสเต้ก็แจ้งว่าเราหมิ่นประมาทการข่มขู่ เราก็แจ้งเขาเป็นคดีตอนนี้ก็ตำรวจสั่งฟ้องแล้ว รออัยการจะฟ้องประมาณสักวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเดือนนี้ก็พาเต้ไปส่งส่งศาล ครับที่ว่าข่มขู่จำได้ไหมเออคนคนคนละหมัด เออ
วันนี้มาพบพนักงานสอบสอบสวนเรียกมาหรือหรือว่า
ครับ ฮะ
พนักงานสอบสวนเรียกมา
พนักงานสอบสวนเรียกมา
เรียกมา
อ่ามาพบแต่ยัง
เพื่อเพื่อเพื่อที่จะให้
ให้ข้อเท็จจริงก่อน
ข้อเท็จจริงมามาสอบถาม
ยังยังไม่ถึงขนาดว่าจะแจ้งข้อหายัง
อ๋อ
ครับครับอ่ายืนยันยืนยันไม่ได้ข่มขู่ไม่อะไรนะครับอ่า ส่วนส่วนเต้นี่ก็
ส่วนส่วนคดีที่เราฟ้องเต้
อ่าก็อัยการก็จะ พาไปส่งศาลน่าจะวันที่ยี่สิบเก้า
เพราะเพราะเขามารับทราบมาเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้ว
สั่งฟ้องไปแล้ว อ่าใช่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 ตำรวจสั่งฟ้องไปแล้ว
เออ อ๋อ
ครับครับก็รออัยการเดี๋ยวก็พาไปส่ง
เก้ายี่สิบเก้าเดือนนี้
อ่า อ่ายี่สิบเก้าเดือนนี้อ่าน่าจะเก้าโมงเช้านะรู้สึกอัยการแขวงเหนือนะอืมครับครับกลัวว่าเดี๋ยวไปเคลียร์แล้วเดี๋ยวเขาไปขู่คนอื่นต่อ
อ๋อ
อ่านะ
ไม่อยากให้เขาทำกระทำลักษณะอย่างนี้กับใคร
ใช่ใช่ไม่อยากให้ไปทำกับคนอื่นนะครับครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พันตำรวจเอกสมพล วงศรีสุนทร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากชุดสืบสวนปราบปราม ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีกว่า หนึ่งร้อย นาย ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง นำสุนัขดมกลิ่น สาม ตัว พร้อมหมายค้นจากจังหวัดนนท พร้อมหมายศาลจังหวัดนนทบุรี บุกค้นบ้านเป้าหมายจำนวน ห้า จุดซึ่งทั้งหมดเป็นสมาชิกในกลุ่มแก๊งหงซิ่ง ที่ก่อเหตุดวลปืนยิงกันสนั่นในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส สาม ราย โดยจุดที่หนึ่งเป็นบ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสาม หมู่ หก ตำบลไซม้า อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ของนายเต้กับนายเต๋าสองพี่น้อง โดยนายเต๋าหรือชื่อจริงคือนายณรงค์จิตเปลี่ยนแปลก เป็นพนักงานขับรถกองช่างของเทศบาลตำบลไซม้า โดยจากการตรวจค้นพบเครื่องกระสุนปืนจำนวน สี่สิบเจ็ด นัดส่วนนายเต้กับนายเต๋าหลบหนีไป จุดที่สอง ที่บ้านเลขที่ หกสิบสองทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลไซม้า ซึ่งเป็นบ้านของนายสุรชาติฉ่ำค้อย ฉายาโอมวัดแดง พบอาวุธปืนลูกซอง และเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง จุดที่สาม ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่สอง ตำบลไสม้า ซึ่งเป็นบ้านของนายวรพงษ์พ่วงกิจ อยู่ระหว่างการตรวจค้น จุดที่สี่ เป็นบ้านหลังหนึ่งในซอยป่าไม้อุทิศ ตำบลบางรักน้อย อำเภอเมืองนนทบุรี ซึ่งเป็นบ้านของว่าที่ร้อยตรีคณิตินหรือเพชรสายหนู อยู่ระหว่างการตรวจค้น และในจุดที่ห้า เป็นบ้านของนายภาคินคำพันธ์ ย่านตำบลไซม้า อำเภอเมืองนนทบุรี อยู่ระหว่างการตรวจค้น โดยเป้าหมายที่เข้าตรวจค้นทั้งห้าจุดในครั้งนี้ เพื่อต้องการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ ในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ก่อเหตุยิงกัน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการขอหมายจับจากศาลจังหวัดนนทบุรี กับผู้ก่อเหตุ ซึ่งคาดว่าจะมีไม่ต่ำกว่า สิบ คน เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางสาววารีแป้นสดใส อายุ สี่สิบ ปี และนางบัวทิพย์หอมกมล อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เจ้าของร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงกะทิสดแม่ใหญ่ บนถนนนครอินทร์ ตำบลบางไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ว่าได้ถูกคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น ขับรถจักรยานยนต์ก่อเหตุกระชากกระเป๋าสะพายแล้วหลบหนีไป นางสาววารีกล่าวว่าคนร้ายขับรถจักรยานยนต์เข้ามาคิดว่าจะมาซื้อมะม่วงซึ่งปกติตนเองจะวางกระเป๋าไว้หลังร้าน แต่วันดังกล่าวตนรู้สึกเวียนหัว จะหยิบยาดมในกระเป๋า จึงได้นำกระเป๋าออกมาวาง ก่อนที่จะถูกคนร้ายกระชากกระเป๋าแล้วหลบหนีไป ส่วนนางบัวทิพย์กล่าวว่ารถจักรยานยนต์คนร้าย ขับเข้ามาเหมือนลูกค้าปกติ ซึ่งในกระเป๋ามีเงินอยู่จำนวน สองพันห้าร้อย บาท โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องและเอกสาร และอยากให้เจ้าหน้าที่จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว
บอกเลยว่าขายขายมะม่วง
ยืนปอกมะม่วงอยู่แล้วมันก็ขับรถมา ขับรถมาสองคนแล้วเรานึกว่าคันเร่งมันค้าง ยายก็โดนเขาไม่ได้บอกอะไร
พอเดินไปไปถามยายว่าไงครับ
ยายบอกมันเอากระเป๋าไปแล้ว ก็เลยไม่ทันแล้วก็ตามไม่ทัน
ยายนั่งอยู่นี่ประจำ
ประจำ
แล้วในมันเป็นตะกร้าหรือมันเป็นอะไรครับ
เป็นกระเป๋าครับ
กระเป๋าในนั้นมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ
สองพันห้าครับ
แล้วมีอะไรอีก
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วใบบัตรบัตรประชาชนบัตรเอกสารหลายอย่าง
เขารถเขาโฉบเข้ามานี่คิดว่าเป็นลูกค้ามาซื้อมะม่วง แล้วไอ้ปกติกระเป๋าก็อยู่ข้างหลังหลานแล้วก็ขอเข้ามาเราเวียนหัวเอายาดมเนี่ยยาดมอยู่ที่กระเป๋า เรากำลังยืนดมดมอยู่มันมาถึงก็คว้ากระชาก ป้าเห็นก็หันกลับไปก็กระชากแขนมันแต่ดึงมันไม่อยู่ เออแล้วมันก็ไป
ว่ากี่คน
สองคน
มาสองคนแต่งตัวยังไงครับยาย
ก็แต่งตัวเท่าเท่าที่หลานพอจะจำได้มั่งป้าจำได้มั่งอ่ะ
ช็อกตกใจหนูก็ตกใจ
ซอฟเลย กำลังเวียนหัวอยู่หายเลย
สองทุ่มห้านาทีค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นฝนกำลังจะตก ลูกค้ามันเลยไม่มี รถมันเลยว่าง แต่มอเตอร์ไซคันนี้เขาเข้ามากระชั้นชิดเหมือนลูกค้าปกติ แล้วตอนนี้ก็คิดว่าเป็นลูกค้า ย่าเขาก็เลยไม่ได้คิดอะไร เขากำลังจะเอี้ยวตัวลงเพื่อจะรับออเดอร์ลูกค้า แต่กลับกลายไม่ใช่ เขาก็หยิบกระเป๋าไปเลย กระชากกระเป๋าแบบ จะบิด มอเตอร์ไซค์บิดออกอะค่ะ รบกวนฝากด้วยนะคะ เหตุการณ์หนูเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกก็ ติดตามไม่ได้ ครั้งที่สองนี่หนูอยากให้ติดตามได้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแย่มากแล้ว มันเจอกับตัวยิ่งใกล้ตัวเป็นภัยใกล้ตัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งดูแต่แต่ก่อนเนี่ย ก่อนหน้านี้ดูข่าวอะคิดว่า มันไม่น่าจะเกิดกับเราหรอก มันคงไกลกับไกลตัวเรา แต่แต่ตอนนี้มันคือใกล้ตัวเรามากเลยนะ นับวันนับวันมันยิ่งใกล้ตัวประชิดตัวแบบ มันจะเข้าไปในชีวิตเราแล้วอะคือแบบมันทำอะไรแล้วกลัวไปหมดเลย
ที่ชุมชนแฟลตปลาทองรังสิตตำบลบางพูน อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี สปสช.เขตสี่สระบุรี ร่วมกับหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอิสระอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ได้ทำการติดตั้งและเปิดใช้บริการ ตู้กดถุงยางอัตโนมัติฟรี ตู้เลิฟปิ๊งรักปลอดภัย ภายในชุมชนแฟลตปลาทองรังสิตจังหวัดปทุมธานี และได้มีการจัดกิจกรรมสื่อสารเชิงรุก สร้างความรู้การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง ในกลุ่มนักศึกษาอาชีวะจำนวน ห้าร้อย คน ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาปทุมธานี โดยมีนายสาธิตทิมขำ ผู้อำนวยการเขตสปสช.เขตสี่สระบุรี ดอกเตอร์สันสนีสายสนธิ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี นางณัฐมนวรรณยิ่งเจริญสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี นายประสิทธิ์เหล่าเกษมสุขวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ นางสาวออนกัญญาพิชาออน หัวหน้าหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอิสระ และตัวแทนจากเทศบาลตำบลบางพูน ผู้จัดการนิติบุคคลรังสิตซิตี้ ร่วมเปิดบริการการใช้งานกดถุงยางอัตโนมัติฟรี ตู้เลิฟปิ๊งรักปลอดภัย โดยนายสาธิตทิมขำ ผู้อำนวยการเขตสปสช.เขตสี่สระบุรี กล่าวว่าปัจจุบันการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคตามสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ครอบคลุมขอบเขตบริการ ตั้งแต่คัดกรองความเสี่ยง การส่งเสริมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การให้คำปรึกษาให้ความรู้ รวมถึงการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะในกลุ่มวัยเจริญพันธุ์ เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจในการใช้สิทธิบัตรทองและสปสช.ได้เพิ่มนวัตกรรม ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค โดยร่วมกับบริษัทสบาย จัดให้มีบริการแจกถุงยางอนามัยสำหรับกลุ่มวัยเจริญพันธุ์ สิทธิบัตรทอง ซึ่งสามารถรับได้ฟรี สิบ ชิ้นต่อคนต่อสัปดาห์ ที่ตู้แจกถุงยางอัตโนมัติ ตู้เลิฟปิ๊งรักปลอดภัย โดยตั้งอยู่ภายในชุมชนแฟลตปลาทองรังสิต และในปัจจุบันสปสช.ได้มีการติดตั้งตู้กดถุงยางอัตโนมัติฟรี ตู้เลิฟปิ๊งรักปลอดภัยแล้ว เก้า แห่ง ประกอบด้วย หนึ่ง ท่าเรือแหลมบาลีฮาย จังหวัดชลบุรี สอง ที่โรงพยาบาลเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี สาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานคร สี่ ตลาดต้นสัก อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ห้า ห้างสุขอนันต์ปาร์คสระบุรี หก มหาวิทยาลัยรังสิตตึกเภสัชศาสตร์ เจ็ด ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยา แปด มหาวิทยาลัยวลัยลงกรณ์ และ เก้า ที่หมู่บ้านรังสิตซิตี้แฟลตปลาทอง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อร้านตัดผมชลบุรีได้โพสต์ข้อความประกาศตามหาคนในคลิปมีรางวัลให้อย่างงาม พร้อมกับคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพนาทีเจ้าของร้านกำลังปิดประตูร้านตัดผม จากนั้นมีชายฉกรรจ์สองคนปรีเข้ามาชกต่อย พร้อมรุมกระทืบจนเจ้าของร้านต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด จากนั้นผู้ก่อเหตุได้รีบวิ่งหนีไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่อย่างร้านตัดผมชาย ชื่อร้านตัดผมชลบุรี ในพื้นที่ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พบนายธนวัฒน์วงศ์สุขอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน และเป็นผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ สาเหตุมาจากการแชร์โพสต์และเรื่องการเมืองเชียร์พรรคก้าวไกล ซึ่งมีชายฉกรรจ์มาด้วยกัน สี่ คน แต่งกายปกปิดใบหน้าและร่างกายอย่างมิดชิด ขับรถจักรยานยนต์มาด้วยกัน สองคัน โดยมี สอง คนที่มาก่อเหตุ อีกหนึ่งคนยืนถ่ายคลิป และอีกหนึ่งคนนั่งรออยู่ที่รถจักรยานยนต์ ซึ่งตนเองไม่เคยมีเรื่องกับใคร มีแค่เพียงการแชร์โพสต์ของสสพรรคก้าวไกล ซึ่งได้มีคนเตือนว่าอย่าแชร์โพสต์ จนมาถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
เมื่อคืนเกิดเหตุเมื่อคืนสามทุ่มครับช่วงช่วงปิดร้านแต่ว่า เอ่อก่อนหน้าเนี้ยลูกค้ากินขนมอยู่หน้าร้านเขาก็บอกว่ามีชายสี่คนใส่หมวกอยู่ตรงร้านขายยาตรงแยกตรงเนี้ยแล้วเขาบอกว่ายืนรออยู่พักหนึ่งแล้ว จนผมปิดร้านเก็บร้านเสร็จปุ๊บผมปิดกุญแจกำลังจะออกจากร้านพอดีเลยแล้วก็ไม่รู้มาจากไหนฮะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันแต่ว่าทรงทรงที่มาทรงดีนะครับไม่ไม่ตำรวจก็ทหารนะจากจากที่ดูครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรกับใครแล้วก็ ทำงานตั้งแต่เช้ายันมืดทุกวันไม่ค่อยมีเวลาออกไปไหนด้วยครับ แต่ทีนี้อย่างที่ผมเอะใจคือผมอะ แชร์การเมืองผมจะแชร์ก้าวไกลแต่แต่ผมไม่รู้ว่าลูกค้าหรือว่าใครที่แบบว่าเห็นต่างอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่ไม่ไม่ทราบตรงนั้นว่าแต่ว่าน่าจะเรื่องนี้นะมีเรื่องเดียวเลยนอกนั้นผมไม่เคยไปหาเรื่องใครเลยเอะใจอย่างเดียวเลยน่าจะการเมืองเพราะผมชอบแชร์การเมือง แต่ไม่รู้ว่า มันความการเห็นต่างมันทำให้เกิดการทำร้ายด้วยหรือเปล่า อืมน่าจะมีเรื่องเดียวเลย <laughs> นอกนอกอื่นไม่มีอะไรนะลูกค้านะ happy ทุกคนนะที่นี่ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำด้วย
แล้วเราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับ
มีเลือดออกตรงนี้ครับ แล้วก็ หัว ช่วงนี้ครับระบมแล้วก็ช่วงหัวโน ใช่ครับ มีตรงนี้เลือดออก
เบื้องต้นเราได้แจ้งความมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแจ้งความไปเมื่อคืนนี้เลยครับ แล้วก็เอ่อเอาใบรับรองแพทย์ ชันสูตรให้ให้เขาดูว่ามีเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย ทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ